สวัสดีครับ FC พบพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับมื้อนี้ ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปเลาะไสก็ มาเฮ็ดเมนู ลาบเป็ดกับต้มเป็ด ให้ FC เบิ่งเด้อครับมื้อนี้ ทอดหนังก่อนเด้อครับตอนนี้ หนังเป็ด ส่วนในหม้อนี่ก็เป็ดสับแล้ว จะไว้รวน หลังจาก ทอดมันเป็ดแล้วก็มาทอดพริกลงนะครับ เอาไว้โรยหน้าจักหน่อยหนึ่ง เครื่องเคียงเราก็จะมีบักนาว ผักชี ผักหอมเปรย์ ตัวนี้ก็รวนนะครับ รวนเนื้อเป็ดสุกแล้วก็สิปรุงนะครับบัดนี้ ก็สิสั่นจักหน่อยนะครับ ใส่หมากพริกลงไป ตามที่เราถนัดครับ อยากเผ็ดหลายก็ใส่หลาย ผงนัว1ช้อน ข้าวคั่วครับ ตามด้วย น้ำปลา บีบมะนาวลงไปครับ 2เปียง3เปียงก็ว่ากันไป เสร็จแล้วก็สิคนนะครับ คนให้มันเข้ากัน หอมตำดังเลยจี๊ดจ๊าด ซิมจักหน่อย ขาดนัวจักหน่อยนะครับ ใส่ลงไปครับ ผักชี ผักหอมเปรย์ใส่ลงไปครับ สุดท้ายก็หนังเป็ดทอดกับพริกทอดครับ ใส่ลงไป นี่ก็เป็นการเสร็จกระบวนการแล้วครับ แซ่บๆเหมือนกันครับ FC มื้อนี้ สบายดี เมนูต่อไปนะครับ ตำบักแตงนะบัดนี้ ตำพริก ตำพริกแล้ว ใส่มะเขือเทศครับ หั่นลงไป ตำเครื่องก่อนเด้อครับ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือมะกอกครับ มะกอกอยู่บ้านนอกเฮา มันจะมีความเปรี้ยวและความหอม เฮ็ดให้แซ่บโดน หั่นเอาเปลือกกับในมันลงไปเลยครับบัดนี้ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา 1 ช้อน เฮ็ดหยังก็ซ่างครับ อาหารอีสานบ้านนอกเฮา สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือปลาแดกครับ เสร็จแล้วก็ตำนะบัดนี้ เยาะ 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 ตำเครื่องให้มันเข้ากัน หมากแตงสับไว้ เอาลงครับ ชิมจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย เพิ่มความนัวจักหน่อย ตำครับ แล้วแล้วครับ บ่ต้องปรุงหลายครับ แซ่บนำปลาแดกครับ คำพูดกิริยาใดบ่สุภาพ วาจาใดบ่ดีก็ขออภัยเด้อครับ มื้อนี้ก็มีต้มเป็ด มีลาบเป็ด ตำแตง แล้วก็ผัดผักใส่วุ้นเส้นครับ สบายดี แซ่บๆ นำกันเด้อครับ ตำแตง หลังจากเฮ็ดเมนูเรียบร้อยก็สิมีสามอย่างนะครับมื้อนี้ สามสี่อย่างแล้วครับมื้อนี้ ตำแตง ลาบเป็ด ใส่พริกทอดนี่แฮ่งแซ่บเด้อครับ กับหนังทอดกรอบๆ ครับ ท้ายก็จะเป็นเมนู ผัดผักใส่วุ้นเส้นนะครับ แล้วพร้อมด้วยต้มเป็ดร้อนๆ มาเสิร์ฟกินนำกันครับ ตำแตงนะครับ ตำแตงใส่มะกอกนะครับ ยั่วๆ ยวนๆ หอมๆ ก็มาฮอดในโทรศัพท์